ป๊าดโต
อืม
เมืองที่ไหนครับผมเนื้อปลาทับทิมขาวๆครับผมเนื้อหวานนะครับปลาทับทิมเนี่ย สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ก็เจอกับโอ้เมืองดำกับแม่น้องไอ้ว่าคือเก่าแล้วครับผม มื้อนี้จะพามากินเมนูครับผม หนึ่งปลาทับทิมครับผม กับจำเจียวนะครับผมแล้วก็ เจียวน้ำพริกนะครับผมแม่น้อยว่าเพิ่นกินบ่ได้ก็เลยจัดเจียวน้ำพริกเพิ่นกินนะครับผม มี อันนี้เขาเอิ้นว่าหยังครับ
กระอะไรนะกระเจี๊ยบ
ดอกกระเจียวเหรอดอกกระเจี๊ยบดอกกระเจี๊ยบบ่ครับโอ้ยแม่นบ่เนาะ
กระเจี๊ยบ มันเป็นหมากกระเจี๊ยบอะ
อืมครับผมแล้วก็มี บักอื้อครับผมหรือบักฟักทองอะครับผมเอ้ยบักเขือน้ำพร้อมเลยครับเอ้ยครับผม ใหญ่ๆใหญ่เลย มีผักบุ้งมีบักทั่วน้ำพร้อมครับผมแล้วก็ผักกาดครับผม มาครับพี่น้อง พี่น้อง เอฟ ซี ในประเทศไทยมากินข้าวนำกันครับผมต่างประเทศก็ดีครับผมหนุ่มโรงงานสาวโรงงานครับผมพี่น้อง เอฟ ซี ทางประเทศลาวสาวไอประเทศลาวครับผมมากินน้ำกันแซ่บครับผมมานี่อ่ะบอกอะไรครับผมสมเขียวจัดเลยครับผมแม่น้อยว่าเอ <laughs> เอา กิน อืม กินคำใหญ่ๆโลดครับ จำปูนเลยก่อนครับ มา ปุ
อืม้
ย
เนื้อหวานอ่ะ
ป้าตัว
อืม
อืม
เป็นไง
โอ้แซ่บ เมืองที่ไหนครับผมเนื้อปลาทับทิมขาวๆครับผมเนื้อหวานนะครับปลาทับทิมเนี่ย ระวังกลางเด้อ บ่คือกินหมูได้ไหมน้อยไป อืม พี่ครับเนื้อขาว เนื้อปลาข้ามเขาจะได้เป็นแดงครับผมอุ้ย คำใหญ่ตาสวดแล้วครับผม ผู้ใดมักสาย หนึ่งปลาหรือว่าสายปนเนาะ สายพวกกินผักรักสุขภาพเนาะเออเอิ้นว่าสายรักสุขภาพแล้วครับผม กินง่ายๆครับอืม อืม
อืมผักบุ้ง
อืม โอ้สุดยอด
มีดอกแครด้วย
อืม
ผักถั่วก็มี มีอันนี้นำอ่ะ อิหยังอ่ะ
ไอ้ อิหยังบ่ตัวผู้
ถั่วพู
อืม แซ่บครับ ทางจังหวัดใดหนาวแล้วเนาะครับเนาะหนาวแล้วครับผม หมอโอเมืองดำอยู่ชลบุรีหนาวแล้วครับผมอากาศเริ่มเย็นแล้วครับ หาบางหมองก็หนาวนะครับเนาะหาหมองก็มีการเกี่ยวข้าวเลยครับช่วงนี้ กินฮอดแต่บรรยากาศแล้วผมอยู่ตรงไหนตรงหน้ากินข้าวครับผม หาเกี่ยวข้าวหาซี่ข้าวครับแต่เก่า
อืมอ่ะหนังป่า
สีขาวร้านไหนบ่ได้เอาอัน ค่าหยังหรอกครับผมถ้าได้ไปกินข้าวนำเพิ่น อุ้ย หนังครับหนัง อืม เอาได้เข้าไปไม่เอาไป อืมตำเจียวพอผมดำตำไห้
ครับ
อืมแซ่บ
ตำมากินเลยเด้อมื้อหน้า
ได้เลยครับได้เลย ฝีมือโอเมืองดำนะครับเนาะ แซ่บทุกอย่างนะครับลองหมอแซ่บมึงดูครับบ่ตำให้กินแล้ว <laughs> กินหลายยังไงไว้ครับ อืม มันสิไปถอดเกล็ดซะบ่เส้นเนี่ย
หึ
มันสิไปถอดเกล็ดซะบ่
อยากเก็ต
นี่แล้วถอดกลางออก โอ้ กระจายตัวปลาอะไรเนี่ย
เผ็ดอะเจียว
เอาอย่างว่าเสียบ
แซ่บอยู่เผ็ด
แจ่วเผ็ดแจ่วแซ่บต้องเผ็ดตัวเนาะพี่น้องแม่นบ่ครับ หันบ่หันบ่เผ็ดมันบ่แซ่บบ่ถึงรสตัวครับ
อืมคือหวาน มา
เอาเลยครับ อืม ปลา
อืมจำแซ่บ
อืม ชิมกันนะอิหยังก็เสื้อบาง
กระเจี๊ยบ
แซ่บเหรอ
ไม่รู้ เป็นไง
แซ่บเหรอ
หวานเหรอ
นี่ครับ อืมแซ่บขนาดเลยพี่น้องเลย ผู้ใดเห็นโอเมื่อน้ำกินไปแซ่บต้องขอโทษขออภัยพร้อมนะครับเด้อ เพียงไงครับมันต้องกินให้มันแซ่บครับผม <laughs> หันเปิดขึ้นเลยเห็นคลิปโอเมื่อน้ำกินมันแซ่บกะ หาแนวกินมากินน้ำกันครับผมกินแซ่บอะครับผมเนี่ยอืม ผมขอจับมือมา อุ้ยเนื้อขาวจั๊วะครับ จำเจียวเข้าไป อุ้ย
อืม
อืม
อ่ะ
อืม แซ่บ ยอดเลย อืมโอ้ ไปโถโดนกินเท่านึงครับผม คือเขาแต่แต่ฝีมือแม่ครับผมอยู่บ้าน อืม ระวังกลางอยู่ครับเด้อระวังกลางอยู่ครับ อ่าพี่น้องว่าโอ้ยระวังกลางเด้อเพิ่นว่า สุดยอดครับแท้ครับ อืม โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ อืม ชิมตอนนี้กันนะ อู้เนื้อปลา ปลาที่มันแซ่บขนาดครับมันหวานเนื้อหวานครับผม
หวาน
มันต่างกับปลานิ่น ต้องขอโทษขออภัยที่ผมกินมีเสียงดังเจ็บๆหน่อยครับเด้อครับเด้อ <laughs> เป็นหาบางเทื่อครับผมแซ่บ เอ้ามันก็สุดยอดความแซ่บครับผม ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนครับผมที่เขามาเบิ่งโอเมื่อมดำต้นจบคลิปครับผม ฝากพี่น้องครับกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อกดติดตามนะครับผมเอาเดี๋ยวมื้อหน้าหาในกินแซ่บมาสู่กินนี่เก่าครับผม เอามื้อนี้ก็ ขอไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับผมเอามื้อนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม